สปอยวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบ คำพูดที่ไร้ผลกับคนรุ่นใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการ์ตูนเรื่องวันพีชโดยเรานะครับก็จะมาคุยกันในเนื้อหาของสปอยวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับชื่อตอนว่าคำพูดที่ไร้ผลกับคนรุ่นใหม่และเนื้อหาในตอนนี้ที่หลุดมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ากำลังสนุกมากเลยนะครับส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหารบกวนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพราะว่าก็มีอีกหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับวันพีชมาพูดคุยกับเพื่อนๆรวมทั้งซีรีส์ไขความลับปริศนาลับสมบัติลับวันพีชคืออะไรนะครับ เอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าโดยฉากเนี่ยก็เปิดมาที่การต่อสู้ระหว่างบิ๊กมัมกับคิดแล้วก็ลอนะครับโดยบิ๊กมัมเนี่ยก็สามารถต้านทานการโจมตีของคิดไว้ได้นะครับจากนั้นเนี่ยตัวเธอก็พยายามที่จะดึงอายุขัยจากคนรอบข้างมาเพื่อที่จะสู้กับทั้งสองคนนะครับแต่ในที่สุดเนี่ยเธอก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของลอณขณะนั้นได้นะครับลอสามารถที่จะหยุดเธอไว้ได้ คิดเนี่ยครับที่เห็นดังนั้นก็ทำการยิงปืนใหญ่พลังแม่เหล็กไฟฟ้าใส่บิ๊กมัมเข้าไปนะครับจนบิ๊กมัมเนี่ยถึงกับล้มลงไปเลยนะครับ และด้วยการโจมตีที่รุนแรงของคิดนั่นทำให้บิ๊กมัมถึงกับกระเด็นตกลงไปที่ด้านล่างนะครับ บิ๊กมัมกระเด็นไปถึงชั้นคลังอาวุธนะครับโดยคะเซนโบนะครับที่เป็นระเบิดที่คันจูโร่สร้างไว้เนี่ยก็ร่วงลงไปด้วยนะครับพร้อมกับบิ๊กมัม ทั้งหมดร่วงลงไปที่ก้นสุดของเกาะโอนิงาชิมะและขณะที่บิ๊กมัมกำลังร่วงลงไปนั้นบิ๊กมัมก็นึกถึงโรเจอร์ขึ้นมาและนี่ก็คือสิ่งที่บิ๊กมัมคาใจมาตลอดว่าสมบัติลับวันพีชคืออะไรโรเจอร์ทำไมแกถึงไม่บอกฉันว่าวันพีชคืออะไรและวันพีชอยู่ที่ไหนแล้วบิ๊กมัมก็ตกลงไปในหลุมที่ลอใช้พลังสร้างไว้นะครับในตอนที่แล้วแล้วบิ๊กมัมก็ตะโกนขึ้นมาว่าอย่าคิดว่าฉันจะตายง่ายๆอย่างนี้นะพอพูดจบยังไม่ทันไรก็เกิดแรงระเบิดมหาศาลขึ้นมาจากในหลุมนั้นนะครับแล้วฉากก็ตัดกลับมาที่การบรรยายชัยชนะระหว่างการต่อสู้ของบิ๊กมัมกับคิดและลอนะครับซึ่งผู้ชนะนั้นก็คือคิดกับลอนั่นเองนะครับแล้วก็ตัดไปทางด้านโมโมโนสุเกะที่กำลังยืนคุยอยู่กับยามาโตะนะครับโดยโมโมโนสุเกะก็บอกกับยามาโตะไปว่าสุนิชาอยู่ใกล้ๆนี้เองพอยามาโตะได้ยินดังนั้นก็แปลกใจแล้วก็ถามกลับไปที่โมโมโนสุเกะว่าช้างที่ว่าเนี่ยใช่ช้างที่ปรากฏอยู่ในบันทึกการเดินทางของโอเด้งหรือเปล่าโมโมโนสุเกะก็เลยตอบกลับไปว่าใช่ช้างสุนิชาก็คือพรรคพวกของจอยบอยที่ร่วมกันก่อความผิดไว้เมื่อกว่าแปดร้อยปีก่อนแล้วเรื่องราวของตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาเนี่ยก็กำลังสนุกมากเลยนะครับ และก่อนจากกันก็จะเหมือนเช่นเคยนะครับพบกับ Series ไขความลับสมบัติลับวันพีชเหตุการณ์ก่อนร้อยปีแห่งความว่างเปล่าระหว่างช่วงนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับใครที่อยากรู้ก็ไปติดตามคลิปนี้ได้คลิปที่สองก็คือไขความลับคำพูดนั้นของลูฟี่ที่เหมือนกับโรเจอร์ลูฟี่พูดคำว่าอะไรนะครับคลิปสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องราวการตื่นของผลยางนะครับว่ารูปแบบการตื่นและท่าที่ลูฟี่ใช้ออกมาหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ